สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kingmala Channel อีกครั้งครับ พามาชมบรรยากาศในการ setting ค่า เครื่องมือวัดอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็เป็น HART Communication ครับ สำหรับเข้าไป config ค่าต่างๆให้กับตัววัดอุณหภูมินะครับ เครื่องมือวัดอุณหภูมิตัวนี้นะครับ ก็เป็น transmitter อีกตัวหนึ่งครับ ที่ใช้บนแท่นผลิตแก๊สและน้ำมันนะครับผม นี่ก็จะเป็นจุดต่อ wiring ด้านหลังครับ ก็จะใช้ตัว HART เนี่ยครับ ในการ config นี้ที่ฝาก็จะมี wiring ให้ดูครับ เป็นแบบสองสายสามสายครับ ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ทางด้าน Engineering ครับ ว่าจะใช้การต่อสายแบบไหนระบบไหนนะครับผม
เราจะใช้แบบไหน สมมุติเราจะเราใช้เป็นสองสาย
ตัวนี้สามเนี่ย
ตอนตอนนี้เราต่อแบบสามอยู่ เราจะเปลี่ยนแบบสองหรือว่าเราจะต่อแบบสี่เราก็เลือกได้ครับ
ขึ้นไหมพี่ขึ้นไหม
งั้นจาน
เราเลือก อาร์ ดี ดี ใช่ไหมครับ อาร์ ดี ดีเข้าไปปั๊บมันก็จะเลือกสองสายสามสายอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเราเลือกเลื่อนมาข้างล่างมาเลือก thermocouple เนี่ย มันจะมีให้เลือก thermocouple ไอ
อ๋อ อ๋อเป็นไทยอะไร
อาร์ เอ นะ
แล้วก็
เลือกเป็น thermocouple ปั๊บเราก็ต่อเป็นแบบ thermocouple นะ
อื มโอเคครับอ๋อโอเคงั้นกลับกลับไปที่
ครับ
พี ที ก่อนเลย
อ่า
แสดงว่ามันต่อได้เยอะ
ต่อได้เยอะต่อได้เยอะฮะ อาร์ ดี ดี พี ดี ร้อยเนี่ย เอ สามแปดห้าปึ๊บ enter เข้าไปอ่ะเราต่อเป็นสามสายเราจะเปลี่ยนเป็นสี่สาย
สามสาย
สมมติเราจะเปลี่ยนเป็นสี่สาย
เปลี่ยนสี่สายอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสี่สายเหมือนกัน
ครับผม ถ้าเราจะ config เป็น สี่ สาย wiring ด้านหลังก็ต้องต่อเป็นแบบระบบ สี่ สายเหมือนกันนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นหน้า display ที่อ่านได้นะตอนนี้ครับ เก้าสองจุดสามเก้าสอง สาย F นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ รูปร่าง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม